สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วกันอีกแล้ว วันนี้แก้วมี how to นะคะ แต่งหน้าลุคนี้คือแต่งหน้าลุคนี้จะเรียกได้ว่าแต่งหน้ากันน้ำ กันเหงื่อ แล้วก็กันแดด คือกันน้ำอ่ะเราอาจจะไม่ได้ทดลองแบบเขาเรียกว่าอยู่ในน้ำแบบจริงจังนะจะบอกว่าวันนี้ที่จะมาแต่งให้ดูเลยจะเลยคือ อยากจะให้ได้ลุคที่แบบว่าเร่งรีบง่ายๆ ใสๆ อย่างที่เห็นคือดวงตาไม่เน้น แต่จุดเด่นที่เราเน้นในลุคนี้คือ base makeup ของเราคือเนียนใสปิ๊งวิงวับมากเลยนะ อยากจะให้ทุกคนได้ไอเดียการแต่งหน้าแบบเร่งรีบแบบนี้ในชีวิตประจำวันหรือว่าตอนต้องไปเจอแดดสำหรับลุคนี้ก็เหมาะกับหน้าร้อนนะคะสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะคะในไม่กี่วันนี้เองนะคะ ยิ่งเหงื่อออกหน้ายิ่งแบบผ่อง 2-3 วันที่ผ่านมาเราได้ลอง แล้วก็วันนี้เราก็ได้ลองนะ ตอนนี้แก้วอยู่ที่ภูเก็ตเฮ้ยฉากแสงแดดมันมานะคะ เพราะว่ามันร้อนมากจริงๆ แล้วจะบอกว่าหน้านี่แบบไม่เป็นอะไรเลย ดูดีกว่าว่าลุคเนี้ยแก้วแต่งออกมายังไงหน้าสดแหละเนี่ยเห็นไหมมีรอยแดงนะคะ รอยอะไรอย่างนี้ก็เลือกตัวนี้นะคะนี่ของเล่นใหม่ล่าสุดของแก้วเองนี่หลังจากที่เราแต่งหน้าสงกรานต์ไปแล้ว เรารู้สึกว่าเราอินกับแป้งดินน้ำมันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นชื่อว่า A Lady Secret นะคะ ตัวนี้เขาเป็นแป้งดินน้ำมันนะคะ เป็น BB เป็นรองพื้นเป็นแป้งด้วยนะคะ ตัวนี้ที่สำคัญคือเขามีกันแดดในตัวนะคะ ตอนนี้แก้วอยู่ภูเก็ตและรู้สึกว่าแดดมันอย่างที่เห็นคือมันสาดส่องเข้ามาอย่างเยอะมากนะคะมี packaging แบบใสๆขาวๆนะคะ ตัวนี้มี SPF 50 PA 3+ กำลังหา item เด็ดสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ย แก้วคิดว่าตัวนี้มันเหมาะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นแป้งดินน้ำมัน ด้วยความที่เป็นแป้งดินน้ำมันมันจะติดทนนะคะ กันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็กันแดดได้ด้วย นี่นะคะ มีสิว กบไปเลย เราจะกบตรงคางก่อน ตรงคางรู้สึกว่ารอยสิวเยอะมาก แล้วก็ค่อยมาใต้ตานะคะ ถ้าใครที่แบบสนใจเดี๋ยวแก้วจะขึ้นข้อมูลให้ Instagram แบรนด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างที่เห็นรอยแดงนี่คือจางลงไปแล้ว มองไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะส่วนผสมของเขาเขาจะมีวิตามิน E แล้วก็มีสาหร่ายหิมะ แล้วก็จะมีน้ำแร่ มีความนวลขั้น 10 คิ้วแก้วใช้ของ JCat นะคะ สีน้ำตาล อ่อนๆ ลุคนี้เราจะไม่แต่งตาเลยนะ คือเราจะปล่อยตาโล้นๆเลย ทามาสคาร่าคิ้ว อันนี้เป็นของ Kiss Me ให้มันเข้ากับสีผมหน่อย ส่วนดวงตานะเราจะไม่ทาอะไรมากเลยเราจะทาแบบสีออกเนี่ยเหลือบๆแบบเนี้ยแค่นี้พอ ใครที่แบบจะแต่งหน้ากันน้ำต้องแบบน้อยนิดมากอย่าไปเยอะอย่าไปเยอะล่านู่นนี่นั่นผ่านเลยอันนี้สำหรับวันเร่งรีบของแต่ละคนที่แบบเฮ้ยฉันเร่งรีบมากฉันไม่มีเวลาแน่นอนว่าผิวหน้าเราต้องโอเคก่อนนะอย่างอื่นมันจะตามมาทีหลังนะคะ blush on ก็ใช้สีแบบชมพูแบบนี้นะอันนี้ใช้เป็นของเซโฟล่านะคะ หน้าแก้ม จากนั้นนะคะสีลิปเราจะใช้สีแดงของ JCat Dolly Pink สีแดงแบบเนี้ยก็อันนี้เป็น Maybelline Matte 7 เท่านั้น คือแต่งหน้าเนี่ยคือเร่งรีบ ถ้าไปเดินชายหาดไปเดินอะไรเงี้ยตามันจะเยิ้มง่ายนะมาทะเลเงี้ยอยากจะให้ดูแดดข้างนอกมากว่ามันร้อนมากนะคะเขาเรียกว่าอะไรอะมันทนดีนะเจอเหงื่อเจออะไรเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยมันยังโอเคมันยังวิ้งอยู่เราก็เลยเอามาลองใช้ในลุคนี้เราก็ดูคลิปนี้กันจบไปแล้วนะคะก็หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะกับ how to เร่งรีบหรือว่าแต่งหน้าใสๆใสมากถึงมากที่สุดของแก้วนะคะในหวังว่าทุกคนจะชอบกับคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดคอมเมนต์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก้วทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลากันไปเท่านี้ละกันเพราะว่าลุคนี้ก็คงจะเป็นลุคที่แก้วแต่งใน everyday ในการที่มาทะเลมาภูเก็ตครั้งนี้ของแก้วนะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะวันนี้ขอตัวลากันไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าละกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย